หากเราข้ามไปฝั่งโน้นได้ จะต้องมีผู้หญิงสวยงามให้เราได้กุกกอดแน่นอนที่สุดครับ <laughs> ถ้าเราได้ข้ามไปฝั่งโน้นจะต้องมีผู้หญิงให้เราได้ยกล้อ แหม กระผลแรกเลยยกล้อ ไม่เกี่ยวแกเว้ยผู้หญิงถือว่ากูชอบ แต่จัดปวดสู้กันจัดมาจริง แม่มจำใจตาเคยแล้วจีบตุกจริงจีบตุกคนอ๋อไม่เกี่ยวกูจีบเป็น หอนั้นไม่สนใจเลยถือว่าผู้หญิงเราจีบ หอนั้นฮันเลยคนใจแกเว้ยออกสามซอกต้องจีบยิ่งไปก่อน ฮันกูรูปชัวตัวน้ำก็จริงแกแต่ว่าการมคือเด้อหอนั้นมึงเชื่อกู เอาการจีบยิ่งต้องมี เทคนิคมึงเชื่อไหมเอาการจีบยิ่งต้องอย่างเทคนิค กับเราแกเว้ยกับซื้ออย่างผมเหมือนจีบยิ่งเซเว่นอย่าแบบตั้งแต่หน้ากาเหรอ นางหน้ากาที่จะได้แล้วนะหน้ากาที่จะได้แล้วพอนึกว่าตีเป็ดใจชูๆแรงเลยแล้ว แต่กับกูดูแกได้นิกนะอย่าเล่นนะช่วยอ๋อไอ้แกเว้ยว่าป้าครูบาอาจารย์เราต้องมีพอเนอกูนี่จิตมีครูนะแกนะกูบอก ของมึง เฮ้ยผมก้องเขาโบราณนั้นกาตาการ้อยเอาไว้มั่งเผื่อนเอาไว้มั่ง อันเสกเพลงลูกยันนั่นแกเว้ยเอาไว้มั่งแกเว้ย หอน มึงเชื่อกู กูไม่กูจีบหมดจีบหมดเลยจีบหมดเลยไม่เกี่ยวกู ตาผู้ยิ่งกูจีบจีบเดินหน้าจีบเดินหน้าแกไม่เกี่ยว หอนนี่จีบเป็นจีบเป็นตาครูจีบนักเรียนจีบหมอจีบพยาบาลจีบแม่ไม้จีบแม่มึงจีบออกไม่เลย หอนแล้วเดียวกว่าป้ากูแต่งโยงเพื่อน แล้วจีบจริงออกแกเริ่มต้องจัดเจน นี่มึงเชื่อกูแกนะการจีบยิ่งนี่ต้องตื้อกะป้ามึงได้มาเคยนาตืดแม่กูเลยว่าคำนี่ อันแกว่าเด่นทองน้องทองเด่นทองมึงจำไว้นะเด่นทองนะ การจีบยิ่งมึงจำไม่ขึ้นใจฮะ ถ้ามึงจะตามกาตาปีแล้วมึงจีบลูกเจ้าค่อยจะสำเร็จตุกไร คนนี้ แล้วการจีบยิ่งจีบหรือแกจำแค่ว่าน้องทองมึงจำนะการจีบหนึ่งหนึ่งอย่าจีบเวลากลางวันสองอย่าจีบเวลากลางคืน น่าป้าได้จีบอยู่แล้ว จีบจริงไอ้ทองจีบก็ไม่เกี่ยวแกว่าความว่าต้องจับตลอดจีน พอเนอะ โบนารู้กระจดไว้ลูกกูนั่งกระจดไว้ทำไมทองออกการจีบยิ่งจำ รอยแก้วถ้าเราจีบยิ่งติดสกุลอย่าเลี้ยงควันเลย รอยแต่แรกไอ้กูนับปรีเด็กปรีปนันโอ้ไม่แค่ว่ามึงเชื่อกู ถ้าว่าเราจีบยิ่งติดสกุลถ้าไม่ได้ตะมันนะแต่แม่ป้าเตียวเลี้ยงถ้าปลาดมือเราเหยียดแม่มจานถูกบุคคล หอน อาเหยาเล็กแกนพองพอหลอดเลิศ ฮะเนอแล้วมันแรงในบัตรที่คนแล่มึงเชื่อกูนะ หอน อันมึงกินอะไรวันก่อนกูจีบเด็กน่ารักนายงติดคน จีบเด็กน่ารักติดพอตึงจีบติดมึงทำมาเลยไหมตันตื้อต้องไหมโอกาสไหม ซอยพ่อ ก็มันลูกสาวเขาว่า มันแก่ได้ตั้งมาแล้ว แต่ก็มันเกณฑ์ เกณฑ์ เกณฑ์พรือ คือปะนั้นพอดีวัดข้างบ้านเราก็จะนั่นวัดเลย หันไอ้กูก็จะไม่เตะไม่รู้งานขุดลูกมิตรว่าขว้างช่อฟ้า แม่งยังกันลาวันขุดลูกมิตรขว้างช่อฟ้า ทีนี้ก็กูพาพวกเด็กกูแลรำวง แลรำวง จัดรำวงขึ้นเวียนครกพอดี ฮันเออ จุนเทียนเวียนวน เรามาหลายคนวนเฮ้ยวนเวียน จุนเทียนละเวียนวน เรามาหลายคนวนเฮ้ยวนเวียน ลมพัดสะบัดเปลี่ยน เรามาจุนเทียนละเวียนเฮ้ยเวียนวน ฮันเออ พอได้จังหวะพอดี เย็ดแม่มคิดกู เคยเมื่อเด็กกูเลย คิดไร พี่ทอง พี่ทอง พี่ทองเปิ้นเจ็บเยี่ยว พี่ทองเปิ้นเจ็บเยี่ยว น้อยเจ็บเยี่ยวพรือ เจ็บเยี่ยวนี่ เห็นว่าเจ็บเยี่ยว วัยรุ่นเล่นลิ้น พี่ทองน้องเจ็บเยี่ยว แต่มึงว่าพรือ วันนี้ตัวเองเจ็บเยี่ยวใช่ไหม แม่มใส่ชิมิกูควันหัวแหกแต่